จะเพียงว่ามีความรู้เป็นนักเทศน์หรือแปลหนังสือได้ หรือว่าเป็นหมอเท่านั้น สิ่งที่ท่านทำให้ท่านมีชื่อเสียงมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเครื่อง พระเครื่องของท่านนี่เขาเรียกว่าพระหกกษัตริย์คือข้างบนเป็นพระพุทธรูปเป็นรูปของพระพุทธรูป ข้างล่างมีรูปสัตว์คือหนึ่งรูปหนุมาน เขาเรียกว่า <coughs> บางรายเขาเรียกว่าขี่หนุมานและบางรายเรียกว่าขี่ลิงบ้าง แต่ตามแบบของท่านว่าขี่วานรก็คือขี่ลิงสองพระขี่ไก่ข้างล่างเป็นไก่ สามข้างล่างเป็นปลา สี่ข้างล่างเป็นเม่นห้าข้างล่างเป็นนกกระจาบหกข้างล่างเป็นครุฑ มีหกแบบ เมื่อแต่ละแบบละแบบย่อมมีอานุภาพต่างกัน รวมความว่าพระของท่านเป็นพระหมอ แล้วก็พระป้องกันอันตรายทั้งหมด สำหรับพระขี่หนุมานนี่ท่านถือว่าเป็นพระที่สำหรับทำน้ำมนต์รักษาโรคทุกอย่าง คนที่ได้รับไปแล้วจะอาราธนาทำน้ำมนต์รักษาโรคอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องเป็นหมอไม่ต้องไปเรียนมากับใครเลย ไม่ได้เพียงอาราธนาว่าขอบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์กับหนุมานซึ่งเป็นสัตว์พาหนะ ขอจงทำน้ำมนต์นี้ให้เป็นน้ำมนต์รักษาโรคอย่างนั้นอย่างนี้ให้หายโดยฉับพลันว่าอย่างนี้สามหน แต่ว่าก่อนที่จะว่าก็ต้องตั้งนะโมว่าพุทธังธัมมังสังฆังเสียก่อนไม่ได้ก็ไหว้พระเสียก่อน อย่างนี้รักษาโรคได้ตามความประสงค์ตามความจำเป็น สำหรับพระขี่ครุฑก็มีอานุภาพในการคลอดบุตรทำให้คนคลอดบุตรง่าย เป็นน้ำมนต์คันรักษาด้วย พระขี่นกกระจาบก็เป็นผงที่มีอานุภาพในการทำนา คนที่จะทำนาถ้าทำน้ำมนต์ในพระนกกระจาบแล้วก็เอาไปพรมอย่างนี้ ทำผลในนาจะได้ดี พระขี่ปลาก็เป็นพระสำหรับค้าขาย พระขี่ไก่ ก็เป็นพระสำหรับ เมตตาปราณีคือเป็นพระเมตตา สำหรับพระขี่เม่นสำหรับเป็นพระเดินป่าป้องกันอันตรายในป่า นี่ตามรูปสัตว์นะที่ตามตำราของท่านอธิบายไว้ แต่ถ้าว่า แต่ละแบบก็จะ ทำผงคนละอย่างละอย่าง ตอนนี้เมื่อผงทั้งหกอย่างทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาเคล้ารวมกันเอาบรรจุลงในพระองค์เดียวกันรวมความว่าพระองค์เดียวใช้ได้หมดทุกอย่างตามที่ฉันพูดมาแล้วนี่ และนอกจากนั้นยังป้องกันคุณผีป้องกันคุณคนป้องกันการกระทำต่างๆป้องกันอันตรายต่างๆได้ตามสมควร แต่ว่าไอ้จะกันคนตายนี่กันไม่ได้ไอ้คนที่มันถึงเวลาตายจริงๆแล้วพระกี่องค์กี่องค์ก็คุ้มครองไม่ได้แม้แต่พระเองท่านยังตาย นอกจากจะทำน้ำมนต์รักษาโรคแล้วนะ พระท่านยังใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์สำคัญมาก เพราะว่าถ้าใครถูกสัตว์พิษกัดไม่ว่าสัตว์พิษประเภทใดจะเป็นงูชนิดที่ร้ายแรงที่สุดหรืออะไรก็ตาม ให้พระนี่ชุบน้ำให้เปียกแล้วหลังเขาต้องปิดลงไปตามแผลที่ถูกกัดนั้น พระจะดูดพิษในขั้นแรกก็มือกดลงไปเล็กน้อยคือคุมไว้ใหญ่พระหล่นสักครู่หนึ่งเวลาสัก 2-3 นาที พระจะเริ่มดูดพิษเมื่อดูดพิษแล้วพระจะติดเนื้อจนแน่น ท่านดึงก็ออกยากอย่างนี้ปล่อยมือได้ เมื่อพิษหมดแล้วก็ระวังพระจะหายเพราะว่า เมื่อพิษหมดแล้วพระจะไม่โดดพระจะหล่น นี่พวกที่ได้รับไปได้รับประโยชน์มากเช่นทหารเรือในสัตหีบสมัยฉันเคยแจกเข้าไป เดี๋ยวได้ไปแล้วแกเข้าไปในป่าถูกงูเห่ากัด แกรู้ตัวเพราะแกเห็นตัวทีเดียว เห็นว่างูเห่ากัดแกหาอะไรไม่ได้ฉันอธิบายให้แกฟังไปแกก็ใช้พระปิดจนหาย เมื่อหายแล้วปรากฏว่าถึงเดือน12พากันมาประมาณสัก500คนมาขอพระแก้งู เขารู้แค่แก้พิษงูเท่านั้น ฉันก็เลยเอาหนังสืออธิบายให้เขาดูแล้วก็แจกไปคนละใบละใบแจกพระคนละองค์ นี่ในสมัยฉันนี่ไปเป็นเจ้าอาวาสฉันเปิดกลุ่ของท่าน กลุ่เล็กแต่กลุ่ใหญ่นี่ไม่ได้เปิด นั่นจะเล่าต่อไปว่าพระนี่ท่านเรียนมาจากไหนวิชาทำพระก็เรียนมาจากท่านอาจารย์แจงคนสวรรคโลก ตามตำรานั้นบอกว่าเป็นตำราของพระร่วง เพราะว่าอย่างนั้นนะตำราเขียนไว้บอกเป็นตำราของพระร่วงมีอะไรต่ออะไรมากมีกระทั่งธงมหาวิชัยสงครามยันกรอบเพชร นี่เป็นตำราของพระร่วงทั้งนั้น อันนี้เวลาทำพระทำยังไงจะเล่าถึงวิธีทำให้ฟังมันเป็นของยากจริงๆท่านผู้ฟัง ฉันเองนี่แหละอาศัยที่ไม่ได้อภิญญากับเขา คือไม่เป็นพระอภิญญา ไม่สามารถจะทำพระนี่ได้ แล้วพระนี่ทำลำบากมากท่านบอกว่าคนที่จะทำพระนี่ได้ต้องได้สมาบัติ8 ตอนนี้มาได้สมาบัติ8แล้วต้องมีความภาคเพียรไอ้ฉันน่ะพอได้กับเขาเหมือนกันสมาบัติ8แต่ว่า เรารู้สึกว่าท่านให้ลองทำพระมันทำไม่ได้หรือว่าฉันขี้เกียจเกินไปไม่พยายามมากก็ตามเพราะว่าท่านทำห้ามอยู่ ท่านบอกให้ลองทำฉันทำไม่ได้ฉันก็เลยเลิกทำเพราะจิตใจของฉันมันก็คงขี้เกียจ ไอ้จะทำเข้าทำของทำเครื่องรางของขลังนี่ฉันไม่ค่อยชอบ นิสัยของฉันเป็นอย่างนั้นทำแล้วพอทำกับเขาได้บ้าง แต่นิสัยมันขี้เกียจยังไงเชียวคนอยู่มายิ่งสมัยนี้ยิ่งขี้เกียจใหญ่เพราะมันยังมันหมดดีซะแล้วไม่อยากจะดี หรือไม่อยากจะทำอะไรให้คนชมว่าดี พอมองแล้วมันไม่เห็นตัวดีตรงไหนถ้าก็ชมทีไรแล้วมันเหนื่อยทุกที ไอ้ฉันเป็นคนขี้เกียจเนี่ยถ้าอะไรมันเหนื่อยจะจัดฉันก็ไม่เอาขี้เกียจฉันรู้ตัวฉันจะตาย ฉันไม่อยากจะตายแบบเหนื่อยเหนื่อยแต่มันก็อดเหนื่อยไม่ได้นี่ไปสร้างวัดสร้างวาก็มันก็เหนื่อยก็ทำไปงั้นนะ ก็เรียกว่าทำนำเข้าไปทำนำเด็กๆรุ่นหลัง มันจะได้เขาจะได้มีบุญมีกุศลไอ้ฉันนั้นมันจะมีบุญหรือไม่มีบุญเนี่ยฉันไม่สนใจมันแล้ว บวชมาจนแก่แล้วมันเมื่อมันจะไม่มีบุญคุ้มครองตัวเองได้ก็ปล่อยมันเถอะมันจะไปไหนก็สั่งมันเถอะ ครูบาอาจารย์สอนมายังไงพระพุทธเจ้าสอนมายังไงก็ทำไปทำไปด้วยความเต็มใจในด้านธรรมะปฏิบัติ อันนี้พูดนอกเรื่องไปซะแล้ว ฉันจะเล่าวิธีทำให้ฟัง ท่านบอกว่าถ้าจะทำผ้าหนุมานนะท่านทำให้ดู ต้องเอาผ้าขาวมาเสก ให้เป็นหนุมานเป็นลิงเผือก แล้วก็ลิงเผือกตัวนั้นจะแบมือขึ้นจะมีคาถาที่มือก็จดคาถาที่มือเอามาทำผง ทำพระไก่ก็เสกผ้าขาวให้เป็นไก่ไก่จะกางปีกจะมีคาถาที่ปีกจดคาถาที่ปีกนั้นมันทำผง ทำพระปลาพระเม่นพระครุฑพระนกกระจาบก็เหมือนกัน ผงจะมีอานุภาพเป็นคนละอย่าง เมื่อได้ผงทั้ง6อย่างแล้วก็มารวมเคล้ากันแล้วก็บรรจุในรูปพระเรียกว่าพระองค์เดียวใช้ได้6อย่างตามความประสงค์ ตอนนี้เวลาจะทำจริงๆท่านบอกต้องได้สมาบัติ8ก็ต้องเข้าฌานเข้าสมาบัติ ถ้าเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคามีก็เรียกว่านิโรธสมาบัติทีเดียวในเข้าขั้นนั้น อันนี้ถ้าเป็นฌานธรรมดาเรียกว่าเข้าสมาบัติ8ต้องไม่กินข้าว กินแต่น้ำใน15 วันอีนี่แย่ ต้องไปทำผงอยู่ในโบสถ์คนเดียว15 วัน ติดต่อกับใครไม่ได้เลย พอทำผงเสร็จเรียบร้อยแล้วครบ15 วันแล้วจึงจะออกมาได้ ดูที่พระของท่าน นี่ทำอย่างนี้ไม่ใช่ว่าปั้นเป็นรูปเรามานั่งเสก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 กันกระเดี๋ยวเดียวให้กันไม่ใช่เหมือนเราทำกันเป็นของยากฉะนั้นฉันยังทำไม่ได้ ไอ้ถ้าทำจริงๆในบางทีอาจจะทำได้เพราะฉันก็ได้สมาบัติ8 แต่ที่ฉันทำไม่ได้อยู่ก็คือฉันขี้เกียจเอง ตอนนี้มาเล่าถึงเรื่องของพระแล้วก็จะเล่าถึงวิธีทำแล้วก็จะเล่าถึงวิธีแจกต่อไปท่านทำพระครั้งแรกเท่าไหร่ท่านทำคราวเดียวพระก็ท่านไม่ได้ทำมากทำคราวเดียว ทำพระ880 ปี นี่ทำคราว ทำ880 ปี ปีน้ำมันก๊าซนี่ แล้วก็ เมื่อทำแล้วก็บรรจุไว้ในเจดีย์440 ปี แจกเป็นสาธารณะ440 ปี เวลาแจกท่านไม่เคยคิดเงินคิดทองท่านบอกว่า เวลาแจกพระเนี่ยท่านหุงข้าวเลี้ยงคนมารับพระด้วย คนมารับพระเต็มวัด นี่ว่าท่านแจกให้คนละองค์ละองค์ละองค์ เต็มวัดบางคนก็โกงเอาได้รับแล้วก็เข้ามารับใหม่ ที่ใส่เสื้อไอ้สีข้างนอกกับสีข้างในมันไม่ค่อยจะเหมือนกันใส่ทับข้างนอกมาทีเอามารับพระ ออกไปข้างนอกเปลี่ยนกลับไปข้างนอกเข้าข้างในเข้ามารับพระ แต่ท่านก็จำไม่ได้เนี่ยเมื่อเขาอยากได้มากก็แล้วไปก็แจกไปงั้นหมด440 ปี ท่านบอกว่าคนมากจริงกว่างานวัดอีกคนเยอะแยะมาจากเมืองไหนแต่เมืองไหนมากันเอาเรือเอาแพมาจอดกันหน้าวัดเต็มไปหมดเหมือนกับงานวัด แล้วท่านเองท่านก็หุงข้าวเลี้ยง นี่แทนที่ท่านจะเรียกเงินนะท่านไม่เรียกเงินด้วยนะแถมหุงข้าวเลี้ยงคนที่มารับพระอีกด้วย นี่เห็นไหมปฏิปทาของท่านมากผู้ได้เมตตาขนาดนี้ อันนี้มาเล่าถึงวิธีการแจกพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเล่าถึงตำรามันจะเป็นตอนหลังๆก็ช่างเถอะแต่ว่ามันเรื่องมันสืบกัน นี่ก่อนที่ท่านจะตาย1 ปีปรากฏว่าท่านอาจารย์แจงซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านลงมาจากเมืองสวรรคโลก มาบอกท่านบอกว่าท่านต้องการตำราเล่มสำคัญคือตำราของท่านอาจารย์แจงที่มอบหลวงพ่อปานมันมี3 เล่ม เป็นตำราสมุดข่อยต้องการตำราเล่มสำคัญเล่มนั้นเอาไปเพื่อจะทบทวนความรู้ท่านว่าอย่างนั้น แล้วท่านก็จะส่งให้ หลวงพ่อปานท่านก็มอบให้ไป พอมอบให้ไปแล้วปรากฏว่าพอไปถึงบ้านภายในระยะปีนั้นอาจารย์แจงก็ตาย แล้วหลวงพ่อปานก็ตายเหมือนกัน เรียกว่าตายปีเดียวกันต่างคนต่างไม่รู้ ที่รู้ว่าอาจารย์แจงตายก็เพราะว่าให้คนไปบอกว่าเวลานี้หลวงพ่อปานตายแล้ว ให้ท่านลงมาหรือว่าท่านจะทำยังไงก็ท่านในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ไปทางโน้นภรรยาของท่านอาจารย์ก็บอกว่าท่านอาจารย์ก็ตายแล้วเหมือนกัน อายุท่านไล่เลี่ยกัน แต่ก่อนเมื่อหลวงพ่อปานตายแล้ว พวกเราทำศพหลวงพ่อแล้วก็คิดถึงตำราเล่มที่3ขึ้นมา เอาตำราเล่มนั้นฉันเองฉันก็เคยอ่านว่า มีธงมหาพิชัยสงคราม คือธงออกรบซึ่งตำราของอาจารย์อื่นๆฉันไปดูแล้วไม่มีถึงจะมีก็ไม่เหมือนไม่ละเอียดละออเหมือน เพราะธงมหาพิชัยสงครามนั้นเขากล่าวว่าเฉพาะดำธง ถ้าทำแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าใครถือด้ามธงนั้นไปเป็นนอนในป่ารับรองว่าจะไม่อดข้าว ทั้งที่ไม่มีบ้านมีช่องเลยก็จะไม่อดข้าว ถ้าว่าบุคคลนั้นอดข้าวแล้วก็เจ้าของตำราบอกให้แข่ง และในตำราบอกว่าด้วยเป็นพระร่วง ชื่อพระร่วง วันนี้ฉันก็นึกถึงตำราขึ้นมาบอกเอ๊ะ เราอยากจะได้ตำราของหลวงพ่อคืนทั้งที่เป็นตำราของท่านอาจารย์และท่านอาจารย์ก็มอบให้หลวงพ่อปานแล้ว แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านจะคืนให้นี่แล้วก็ต้องไปเอากัน ผลที่สุดก็ยกขบวนขึ้นไป3 องค์ ไปหาไปบ้านท่านอาจารย์ที่เมืองสวรรคโลก ไปขอตำราคืนภรรยาของท่านหยิบหนังสือขึ้นมาดูบอกว่าก่อนที่อาจารย์จะตายอาจารย์เขียนหนังสือนี้ไว้ ในหนังสือบอกว่าใครก็ตามถ้าจะมารับตำราเล่มนี้ ให้นำดาบคู่กับตำราใน2 เล่มออกไปรำที่กลางแจ้ง ถ้ามีฟ้าผ่าลงมาเมื่อไหร่ก็ให้ มอบตำราให้แก่บุคคลนั้น ตอนนี้มันชักยุ่ง ก็ถามภรรยาของท่านอาจารย์บอกว่า เมื่อท่านอาจารย์ตายแล้วมีคนอยากได้ตำรานี้ไหมบอกโอ้มีมาเยอะ มาตอนต้นๆมีมาทุกวันวันละหลายเจ้า เอาดาบนี้ให้รำไม่เห็นมีฟ้าผ่าสักคนฟ้าไม่ผ่าออกมาใกล้ๆฉันก็เลยไม่ให้เพราะอาจารย์สั่งมาอย่างนั้น พวกเราก็นึกรู้เลยทีเดียวว่านี่อาจารย์ต้องรู้ว่าหลวงพ่อปานจะตาย และตำราเล่มนี้ต้องไม่เหมาะสมกับบุคคลทั่วไปต้องเหมาะสมกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นี่ทั้งสามคนก็พากันมองหน้าสามคนนั้นไม่ใช่ใครฉันคนหนึ่งฤาษีโพธิวัฒน์กับฤาษีพนมไพรตัวแก่งแก้วคู่แก่งแก้วพระแก่งของหลวงพ่อปานท่าน คือพระขั้นแก่นไม่มีกระพี้ แล้วก็มองหน้ากันถามว่าใครจะเป็นคนรำดับ สองคนเขาบอกว่าแก พอหลวงพ่อปานบอกไว้แล้วในก่อนที่ท่านจะตายท่านบอกให้แกรับภาระทุกอย่าง รับงานก่อสร้างรับงานทนุบำรุงพระศาสนาทุกอย่าง รับงานก่อสร้างรับงานทนุบำรุงพระศาสนางานทุกอย่างที่ท่านทำแกเป็นคนรับภาระจะไม่ได้สั่งฉันนี่ เพราะฉันนี่เมื่อบวชถึง10 พรรษาแล้วท่านให้เข้าป่านี่แกต้องควรเป็นผู้เป็นคนครองตำราเล่มนี้ เมื่อฉันหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันก็เอาร้องลำมันที่เกิดมาก็ไม่เคยลำเลยลำดาบลำเดิบเนี่ยเคยเล่นกลองยาวเขาก็เหมือนกันก็ไม่เคยลำ ไม่รู้เขาลำกันยังไง ก่อนที่จะเข้าไปหยิบดาบ ก็ขอธูปขอเทียนเขาทำพิธีบวงสรวงตามแบบที่หลวงพ่อปาน สอนไว้บวงสรวงก็ตามที่ฉันสวดในตอนต้นขึ้นปุริมติสังราชาทตรัตโถอะไรนั่น เวลาเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่มาเป็นพยาน ว่าตำราเล่มนี้ถ้าเป็นของคู่ควรแก่ข้าพเจ้า ก็ขอให้ฟ้าผ่าลงมาใกล้ๆให้ข้าพเจ้าได้ตำราสมความปรารถนา ถ้าขอตำราเล่มนี้เป็นของไม่คู่ควรกับบารมีข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้ารำไปสัก10 นาทีฟ้าจงอย่ามีเสียงฟ้าผ่าและข้าพเจ้าก็จะเลิก เมื่ออธิษฐานเสร็จ ก็บอกให้เขาตั้งนาฬิกาบอกฉันจะรำ10 นาที ถ้าไม่ได้ถ้าฟ้าไม่มีเสียงฟ้าผ่าลงมาฉันก็ถือว่าตำราเล่มนี้ไม่เหมาะสมกับฉันฉันก็จะเลิก จะไม่ต้องการต่อไป เขาก็ตั้งนาฬิกาคุมนาฬิกากันไว้พอหยิบมีดดาบสองเล่มนั้นออกมากลางนกชาน กลางแจ้ง ไม่ทันจะรำเลยเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาใกล้ฝุ่นตลบแก้วหูอื้อไปตามๆกัน ไม่ทันรำ ภรรยาของท่านอาจารย์ยกมือขึ้นมาบอกท่านเจ้าค่ะท่านมีบุญแน่ตำรานี้คู่ควรกับท่าน นี่ท่านไม่ทันรำคนอื่นเขามาลำก็เหือแตกเหือแตนยังไม่มีเสียงฟ้าผ่านี่ตำรานี่ต้องเป็นของคู่ควรกับท่าน เป็นอันว่าฉันก็ได้รับตำรามา ตอนนี้เมื่อได้รับตำรามาแล้วตอนนั้นฉันก็กลับไปอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่ง ไปเรียนหนังสือภาษาบาลี แล้วต่อมาเมื่อพรรษาที่5ที่6ย่างที่6กลับขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นวัดทรุดโทรม วัดหงอยเหงามาก คนเกือบไม่เข้าวัดรายได้ของวัดตกต่ำปีนึงมีรายได้ไม่ถึง200 บาท นี่เฉพาะงานฟรี เขาให้ขึ้นมาแก้สถานการณ์ ฉันก็มานอนกุฏิหลวงพ่อปานบังเอิญอย่างยิ่งกุฏิหลวงพ่อปานเนี่ยเมื่อตั้งแต่ท่านตายไปแล้วไม่มีใครเขายอมนอนเขากลัวกันแปลก เมื่อฉันมาแล้วฉันถือว่าเป็นกุฏิที่ฉันเคยอยู่ฉันก็เข้าไปอยู่ เมื่อเข้าไปอยู่แล้วมีวันหนึ่งฉันนอนอยู่บนเตียงกลางคืนตามธรรมดาฉันไม่อยากจุดไฟฉันอยากนอนมืดๆฉันมีวิทยุเครื่องหนึ่งฉันก็เปิดวิทยุไว้แต่ว่าหูฉันไม่ได้ฟังฉันนอนภาวนา ถ้าขณะใดที่หูฉันได้ยินเสียงวิทยุฉันถือว่าสมาธิฉันดีไม่พอฉันต้องทำจนกระทั่งฉันไม่ได้ยินเสียงวิทยุ ความจริงฉันไม่ได้ติดวิทยุแต่ว่าฉันสู้กับวิทยุคือสู้กับเสียงด้วยสมาธิ ประมาณเวลาประมาณสัก2 ทุ่มเสร็จ ฉันกำลังนอนฟังนอนภาวนาข้างๆวิทยุ ประตูหน้าต่างฉันปิดหมดกุฏิมีลูกกรงล้อมรอบคนเข้าไม่ได้ มาปิดแล้ว ฉันเห็นคนเดินมาคน แต่งนุ่งตัวนุ่งขาวห่มขาว เดินมาถึงนั่งบนเตียงที่ฉันนอนนั่งข้างๆฉัน ฉันก็หันไปถามว่าใคร ท่านก็บอกว่าฉันเป็นพรหมชั้นที่8ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของตำราท่านปาน แม้ตกใจ เพราะว่าถามมาทำไมบอกว่าจะมาบอกให้เธอนี่ท่องคาถาในตำราท่านบ้างสิ นี่มีตำราอยู่แต่ไม่เคยท่องอะไรเลย ฉันก็เลยบอกว่าฉันขี้เกียจนะไอ้คนไอ้ฉันไม่อยากสงเคราะห์หลวงพ่อปานนะทำให้มันดีแสนจะดี แต่คนมันก็ยังอกตัญญูไม่รู้คุณท่านท่านตายไปแล้วบางคนก็มานินทาท่านให้ฟังว่าท่านบกพร่องอย่างนั้นบ้างทำไมดีอย่างนี้บ้าง ทั้งที่ท่านมีความเมตตาปราณีขนาดนั้น คนก็ยังไม่รู้คุณท่านไอ้ฉันมันดีไม่เท่าหลวงพ่อเลยฉันไม่เอาไม่ทำให้มันเหนื่อยไอ้ชาวบ้านประเภทนี้ไม่สงเคราะห์มันฉันเอาตัวฉันรอดก็แล้วกัน ไอ้เรื่องคาถาของกพันชาตรีอะไรต่ออะไรฉันไม่เอา ไม่สงเคราะห์ใคร ไม่อยากจะเกื้อกูลใคร ท่านก็นั่งเฉย เฉยแล้วก็บอกว่าเอาเถอะคุณ ถ้าคุณจะไม่ทำอะไรคุณก็เสกธงเสกยันอันยันนี้สักยันเขาเรียกว่ายันใหญ่ ทั้งมีทางป้องกันขับสิ่งที่เป็นเสน่ห์อย่างไรออกไปด้วยแล้วก็ดึงดูดความดีสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหากับบุคคลผู้ได้ผ้ายันนั้นด้วย แล้วก็บอกว่ายันใหญ่อย่างนี้ไม่เอา ท่องไม่ไหว ก็จะไปท่องได้เยอะแยะเขียนแล้วต้องเต็มหน้ากระดาษ มันบอกไม่ต้องท่องคาถาสี่ตัวข้างล่างนี่ คาถาสี่ตัวนี่เป็นคาถาปลุกยันอันนั้นเป็นตัวยันเธอไม่ต้องท่อง เขียนไปให้ใครเขาพิมพ์มันก็ได้แล้วก็มาว่าคาถาสี่ตัวนี้ปลุกก็ใช้ได้ ฉันก็บอกว่าไม่เอา ขี้เกียจแต่ไม่ทำทั้งสี่ตัวก็ไม่ท่องท่านก็นั่งนิ่งเฉยไปเดี๋ยวสัก10 นาที แล้วท่านก็บอกว่าไอ้ลูกฉันเนี่ยนะ มันหมดแค่แกนะเผ่าพันธุ์ของฉัน ตำรานี่ถ้าพ้นจากแกไปแล้วคนอื่นเอาไปทำได้ผลไม่ถึง 50% เพราะฉันไม่ช่วย เนี่ยเผ่าพันธุ์ของฉันไม่คนสุดท้ายแค่แกมาท่านปานแล้วก็แก แล้วนี่แกควรจะทำเป็นคนสุดท้ายบอกไม่เอา ไม่ทำแน่บอกไม่สงเคราะห์คนประเภทนี้ท่านก็บอกว่าไอ้แกนี่มันดื้อมันหลายร้อยหลายพันชาติแล้ว นี่ลูกฉันมีแกคนเดียว ดื้อที่สุดหัวแข็งที่สุดมีคนเดียว แต่เอาเถอะมันจะเสียเผ่าเสียพันธุ์เสียพืชเสียพันธุ์หรือเปล่า ใครเข้ามาหาอะไรมันจะไม่ได้มันจะเสียวงตระกูลเดิม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าใครเขามาหาแกนะ ถ้าเขาจะให้แกทำอะไรแล้วก็แกปูผ้าขาวเขาเอาธูปเทียนจุดเขาแล้วฉันจะมาช่วยทำฉันจะทำมันทุกอย่างเอาละแกมันดื้อมานานแล้วฉันก็ยอมแพ้แกในที่สุดท่านก็กลับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งวันนี้ฉันจะทำอะไรฉันก็ต้องอาราธนาให้ท่านมาช่วย ครูองค์นั้นท่านบอกว่าท่านอยู่ชั้นเป็นพรหมชั้นที่8นี่ก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งของตำรา